าอย่าอย่าอย่าบอกว่าก็หนูสวยเกินไปเอ้าหนูก็โงเลยนี่มาเลยหัวเมงหนึ่งคนหน้าเหมือนพี่มากเลยดีดใช่เนี่ยเดียวกันเเลยห็นวันนั้นคลอดมาปุ๊บพยาบาลทําคลอดบอกหน้าเหมือนคุณอ้ําเลยค่ะเจนี่บอกอยาพูดอย่างนี้ค่ะเสียหายพี่เขากําลังดังแล้วก็ตัวเจนยูวด้วยนะครับใช่ค่ะทุกยิวติต้องเปนลูกความจริงมันมันมันลูกก็ครัวมากเลยจริงค่ะนี่ซองซังต้อมีมาก ทำดีมากอะลูกคืนคืนค่าไฟก่อนเมื่อกี้พอดีก็มองคุณแม่ทำงานนะก็บอกโอ๊ยตายและวุ้ยพ่อหล่อมากเอ้ยอะพุ่มสวัสดีค่ะจินนี่สวัสดีครัอุ้ยอุ้ยพุ่มสวัสดีครับพุ่อทําไมเราผมขนาดนี้ทํางานดึกนหรอใจงานเหรอทํางานดื่ เห็นรอดที่ว่าเจนนี่นะพอที่เราเจอกันผ่านหน้าจอนะใช่ปกติไรชุดนอนหน้าก็หนูกินของพี่ติดมาเจ็ดวันใช่ทีมงานดูว่าตั้งแต่ที่อยให้หนูกินหนูกินจริงไหมใช่หนูกินคอลลาเจนอรอลหนูกินจริงไหมของพี่อ้ําพี่ขากินจริงกินหมดเลยค่ะคอลลาทิสใช่เตอรอลคอลลาทิอร์สพี่อ้ําบอกว่าไงถ้าหนูกินแล้วหนูสวยขึ้นพี่จะมาหาหนูแล้วหนูสวยจริงไหมผิวฉ่ำเลยฉ่ำเบาฉ่ำเงานะ ตแ,แต่งหน้าติดทนมากใช่ไหมช่างแต่งหน้าคอนเฟิร์มหน่อยอคนอนเฟิร์มค่ะแต่ว่าวันนั้นพี่บอกเอจนนี่ไปใช่ไหมครับว่าเ,าเราจะมีน้ําอมฤตเพราะเจนนี่บอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าแฟนหนูกินแล้วตะจายกายกแพงหรือจะกินทุกวันก็เลยเอามาเอามาให้ถึงพี่อุ้ยน้าอมฤตน้ำอมฤตมันมีถังเช่ามันมีกระชายดาแล้วก็มันมีสูนภไยภูเขาต่างๆมากมายก็ต้องบอกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยก็ นอกจากดูแลร่างกายแล้วมันก็ยังมีของแถมอื่นเพิ่มด้วยมไม่แล้วประเด็นมึงแต่งอะไระเกี่ยวอะไรกับพี่อั้มมาติงกระตันเตาเป็นรองชาติมันไม่ได้มีในสาธารณกัดม,มันไม่ได้มีในสาธารณกัดแต่รู้วมชาติไงเขออันนี้คืออะไรตัวกระตันเตาครับเตอ๋อปวดมากเลยตอนนี้นี่มีหนึ่งสองสามแล้วก็ปวด สวยขึ้นจริงอ่ะวันนี้นะคะข,ขอขอพูดจากใจก่อนว่าของลูกค้าคนอื่นก็ดีหลายๆตัวอลยแต่บางเอิญ้่าไปรับปากพี่อ้ําว่าจะกินทุกวันตั้งแต่วันนั้น<อ>จนถึงวันนี้หนูว่าเกือบสิบวันไหมก็เกือบสิบวันแี้แต่ต้องจะนี่งไรก็ใด่แล้วอันนี้คืออยากให้พี่อ้าํามาทักด้วยตัวเองว่าหนูแบบด,ดีขึ้นไหม,ไมไเรื่องผิวหน้าผิวกายผิวใด ผิวดีจริงๆด้วยนี่ดูแล้วคนชมหนักมากว่าเจนนี่แบบดูสดใสดูเฟรชขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าหนูกินอะไรแล้วกันนะมาค่ะขอเก้อี้ยพี่อ้ําเลยนี่เราไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหมครับนีไม่เคยใส่ค่ะสดเลยนะสดตลอดเพราะว่าหน้าสดเป็นอย่างนี้ค่ะมาพี่อ้ําหนักตอะนี้ดีกว่าเลยเนี่ยักฝั่ะนี้ั่งนี้ที่หล่อจะไม่หล่อดูนั่งอันตกไปอันตกไปแล้วคไณบุ้มตัวนั่งไหมเป็นไหนต่างกันเพาะจากธรรมชาติบุ้ม ก็บอกเลยไม่อย่ากทำมากเป็นการขว้าทองมาเลยตอนนี้ตัวที่ดูคอนเทนต์จริงๆใช่ไหมคอนเทนต์คือตัวลันเตอรกับตัวเหลืองค่ะจริงๆต้องบอกว่าเห็นมิวสิกของน้องเจนนี่กับน้องลิลลี่ใช่ไหมเลิกคุยทั้งอำเภอหรอคะใช่เลิกคุยทั้งต้าบลเหรอครับอัมเพลย์อัมเภอครับตั้งแต่แรกแรกตั้งแต่ปล่อยแบบว่า YouTube ใช่ไหมครับเฮ้ยพูดไม่ได้พูไม่ได้ยอดทองนะครับนักแรกเลยแล้วก็จนวันหนึ่งเป็นหลายร้อยล้านวิวเลย400ค่ะส0่รอยหรอ ตายแล้วเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ400วิวนะ400วิว400ล้าน400ล้านเรือง400ล้านค่ะจริงๆอยากแต่งเพลงให้นะคะเพราะบุ้มก็แต่งไว้ให้แล้วแต่งให้ใครให้กับนี่เลยค่ะเขาลัาสุดจริงเหรอใช่เพราะว่าดูกลับมาใช่ไหมเขียนเมื่อคืนทั้งคืนเลยจริงเหรอจริงค่ะอะบุมร้องๆองพี่อ้อมฟังันอเปิดก่อน ม่พี่มึงแต่งเพราะเงนไงก็หนูเนี่ยแต่งเพลงสำหรับพ่อได้หนูบอกอุ้ยหนูกินมานานมากๆแต่งดีใช่ไหมคอร์ละลิสนะครับทิสทิสเซอคอร์และทิสเพลงค่อยว่ากันค่ะขอโปรก่อนดีกว่าขอโปรก่อนครับก็ต้องบอกว่าโปรจริงๆเราเป็นโปรผู้ชายไข่น้ำน้องเจนนี่นะครับผู้ชายไข่น้ำใช่เพราะว่าน้ำของเราคือมีน้ำในมะริดน้ำเจนนี่ไข่น้ำไหมังเสร็ก็คือเป็นโปรที่เรา ตั้งใจทํามาก็คือว่าทุกวันนี้สิ่งที่พี่ดูแลตัวเองก็คือก็จะเป็นอธิสมาลิฟตัวนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรที่เราได้รับรางวัลนวัตรกรรมจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นนวัตรกรรมระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นนวัตรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของภลุมต้นานทานต้องบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยลุมต้านทานเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันอย่างแรกจากถ้าสุขภาพจะดี คุณนั่งทานเราต้องดีนะครับของพี่อ้ําใหญ่มากใหญ่จริงๆดูสิใหญ่แล้วก็แข็งมากเลยใช่กินได้ทานเลยกินได้นานเลยอ่ะใช่อบคนเลยค่ะที่พี่เป็นอะไรได้ประมาณหนึ่งเดือนจินนี่หนูพูดอะไรผิด มันใหญ่จริงไหมใหญ่ชอบตื่นเต้นมากครัราคาเป็นไงคะเนี่ยัวนนี้เป็นรถเกียรมากแกะอ่ะอันนี้พี่แกะให้นะครับหนึ่งขวดทานได้ประมาณเกือบเอ่อหนึ่งเดือนนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือ1ช็อตเนี่ยสมุนไพรเราอัดแน่นถึง16ชนิดช็อตเนี่ยเราเหมือนกับเราทานพืชผักสมุนไพรทั้งตะกร้านะครับช็อตหนึ่งก็เปรียบประมาณสัก20 30บาทได้ซึ่งก็คุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าในโปรของ น้องเจนนี่วันนั้นเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวนี้นะครับที่เราไลฟ์ในช่วงแรกๆเลยวันนั้นใช่ไหมครับเราไลฟ์ผ่านผ่านหน้าจอใช่เหรอวันนี้เรามีกี่ตะกร้าคะก็คือตะกร้าเดียวก็คือว่าซื้อหนึ่งได้สามขวดก็คือซื้อหนึ่งขวดใหญ่ได้ทสองขวดเล็กโตเยอะมาก ซื้อหนึ่งขวดใหญ่แล้วสิบสองขวดเล็กค่ะราคาดีกว่าวันที่วิดีโอคอลกันอีกค่ะใช่ค่ะนี่ตั้งเป็นโปรเจนนี่เลยอุ้ยพี่ก็ไปกินที่บ้านมาใช่ไหมครับว่าเราจะขายบ้านขายรถอะไรดีเพื่อมาขายยาเจนนี่แสดงว่าพี่กินถึงทุกวันเลยเหรอคะใช่พี่ดูทุกวันเลยนะครับเป็นคนเน้นบ้านเลยใช่ราคาวันนี้จากปกติเท่าไหร่คะจากปกติราคาเท่าไหร่นะครับก็คือหนึ่งขวดนี้นะครับบวกกับหนึ่งกล่องนี้นะครับสี่พันกว่าบาทใช่ เหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทคือว่าเราจะได้น้ำสี่พันแปดร้อยห้าสิบบาทจากปกติจากปกติสี่พันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะได้เพียงหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ต้องบอกว่าในเซตนี้คือเราได้ทั้งน้ําสมุนไพรที่มีคุณค่ามากมายหลายชนิดนะครับ,รบแล้วก็ในตัวนี้ที่วันนั้นเราไลฟ์กันแล้วก็บอกว่าน้องเจนนี่เ <c oughs> วลาที่ขายของเนี่ยที่ต้องการเรื่องของ ให้มันเห็นผลคุ้มค่าจริงๆใช่ไหมครับก็ <c oughs> เลยอยากให้น้องเจนนี่เนี่ยได้ลองก่อนว่ามันดีจริงไหมมันได้ผลจริงหรือเปล่าหรือว่าเราแบบออพูดไปไงั้นงั้นเองเน,อนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นคอลลาเจนที่เป็นพร้อมดื่มนะครับเข้มข้นถึงหนึ่งหมื่นวันนึงได้กี่ขวดครับเพราะว่าหนูกินไปตอนตีสามรอบหนึ่งวันนึงได้ประมาณ2อถึงสขวดเลยอ่ะหน่วยขวดหนึ่งเพราะคอลลาเจนเนี่ยดื่มได้ตลอดเวลานะครับที่สําคัญอันนี้หรอ ใช่พี่ผู้หญิงก็กินได้กินดีเลยแหละผู้หญิงเนี่ยแล้วกินแล้วมันจะเป็นยังไงคะเลือนลงดีแต่ยูไม่อยู่นะยูไม่อยู่นะหนูจริงก็ไปหนูทำไงล่ะมันก็บำรุงดูแลร่างกายเราได้สวยก่อนก็ได้สวยก่อนเข้ามาก็ได้นอะโอเคอยู่ไม่อยู่ประนอยู่ดีกคนจินนี่สวยพร้อมทำงานตลอดเวลานะใช่ค่ะต้องเฟซค่ะ ในนี้นะครับก็จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมือมันชาช่ายแอ่าเป็นอะไรกับมือชามันยกของไม่ค่อยได้ค่ะช่วงนี้อ๋อโอเคนะพี่ตป้อนใช่ไหมเออพี่ลูกละกพ่เนที่พี่เล่นตกลงของพี่อั้มเหรอไหมพี่กำลังบอกว่าหนูแสดงหนูไม่เคยแสดงนะครั้งแรกเลยที่จะได้ชิมน้ําของพี่อั้มน้ำอเมริกันับใช่ไหมน้ำอเมริกันก็ของพี่อั้มหรือเปล่าใช่บอกรสชาตินิดนึงว่าเป็นยังไงอ๊บนิดนึงครับ มันมันพ่อป้อนยาปวดมันเพรามันไม่ได้สวีบหมาอะไรเลยกินมันได้ละครกินมันได้ละครดิดิฟูดเออเออเฮ้ยไปค่ะล้อเล่นไม่มันรสชาติเหมือนอะไรอ่ะเอาความรู้สึกแบบเด็กบ้านๆก่อนนะพี่หนูยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันมันคือผลไม้เปรี้ยวๆอันหนึ่งที่แถวบ้านเราเกาเรียกมะยมหรอ มันยมมะขามป้อมโยมมะขามป้อมปมใช่ไหมใช่อุ้ยพี่มันนี้ีมะขามป้อมคือปดีิไม่ค่อยดื่มอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่านู่นอะไรครับพี่นู่นอะไรนี่ทำไมมมนดูเป็นกระดกเป๊กมากเลยกระดกแบบมันอร่อยค่ะแล้วพี่ป้อนนิดเดียวหนูเขินแล้วจะโอเคไหมครับอร่อยมากเลอรอร่อยมากกินง่ายทุกคนชอบแน่ คือต้องบอกว่าบางคนเนี่ยทานสมุนไพรใช่ไหมก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะแบบเอ๊ะทานยากหรือว่าไม่ค่อยกล้าทานแต่ต้องบอกว่ารสชาติของอมฤริเนี่ยเราทํามาเพื่อทานง่ายจริงๆครับอย่างแรกคือต้องอร่อยก่อนอย่างที่2ก็คือคุณภาพคุณค่าของสมุนไพรต่างที่อยู่ในนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นน้ําอมฤริซึ่งถ้าเราดูในในทิกต็อกนะก็จะมีรีวิวมากมายหลายคนกลับมาซื้อซ้ำเพราะฉันต้องบอกว่าใครที่ต้องการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับอมาริดอรสาคุณค่าและสิ่งที่สําคัญก็คือ ในร่างกายของเราเนี่ยเรามีน้ำถึง70%ในร่างกายใช่ไหมครับผ hey ู้หญิงเนี่ยสุขภาพจะดีก็อยู่ที่น้ําก็คือเลือดและน้ำเหลืองครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลเลือดและน้ําเหลืองเราได้ดีร่างกายเราก็จะดีตามไปด้วยไม่ทำไมมันทานง่ายอย่างนี้ทั้งทที่สมุนไพรมันเยอะแยะทำไมรสชาติมันไม่เหมือนเรากินอะไรที่มันยากขนาดนั้นเลยนมันทานง่ายมากก็เราผสมมาเพื่อให้มันแบบมันดื่มง่ายวันหนึ่งควรกี่แก้วคะวันหนึ่งประมาณ 2. ช็อตได้ครับสองช็อตได้คนละรอบกันใช่คือถ้าบางคนแบบผู้ใหญ่เนี่ยก็จะม ซืไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับคนหลับยากก็จะหลับได้ง่ายขึ้นตื่นเช้ามาสดใสแล้วก็ไม่ตื่นกลางคืนนะครับทุกคนชอบแน่นอนไม่เลี่ยนเลยคืออร่อยอร่อยทานง่ายแล้วประโยชน์เยอะมากเขาบอกว่าให้จะดีนิทีหนึ่งนะได้ค่ะให้นมลูกทานได้ไหมคะให้นมลูกไม่แนะนำครับอยากให้แบบเขาธรรมชาติก่อนราก็จะแนะนำว่าปกติหารเสริมส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้แบบแต่ซื้อตั้งไว้ได้นะเผื่อวันหนึ่งแบบว่าอยู่ให้นมลูกก็ทานได้อันนี้อยู่ได้กี่ปีคะในสองปี อยู่ได้2ปีกับสองปีให้นมสามีทานได้นะเฮอบูมบูมมีสามีแล้วไงเจนไม่มีใช่ปกติทุกวันนี้หนูรับจ้างปักปลาไข่ตามงานเวลาฝนตกค่ะคือปักแล้วฝนพายุถล่มไม่เหลือเลยค่ะกินง่ายเจนี่เท่าไหร่ในปีนี้30ค่ะพี่อ้ําก็31มสิบเอ็ดหรอคะพี่40พี่มองหน้าหนูทำไมอ่ะเพื่อขายของสี่สิบกว่าแล้วพี่บูมเท่าไหร่กับปีนี้28 28ปด ก้าวยังไม่ถือพอกินแล้วเป็นยังบ้างก็ไม่กี้นดีวู้วคึกเลยครับว่ามันจสมัยนี่ยมันไม่ใช่ยาชูกำลังนะครับ ึง <laughs> ถ้ากินแล้วแบบนั้น,นกูว่าสกบอเชิญตัวมาว, <laughs> ว่ามีสิทธิ์เออโอ้ยคือเอาจิงนะของพี่อ้ําแต่ละตัวที่ฟังมาแบบเจนนี่ไม่ได้เพิ่งฟังช่วงนี้นะคะ<ม>คือฟังมาตั้งนานแล้วเรื่องราวที่พี่อ้ําทาอาหารเสริมคือมันดีมากค,ค,คืออันนี้คือทานง่ายแล้วก็อร่อยแล้วพี่อ้ําก็ทานจริงทุกวันใช่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะทําก็คือทดสอบทดลองกับตัวเองมาเป็นปีนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาดูแลสุขภาพอะมันรู้สึกว่ามันต้อง ทานของที่มันอร่อยทานได้แล้วเราก็ต้องทานได้เป็นประจําทุกวันแล้วก็สิ่งที่สําคัญคือเมื่อก่อนเป็นเป็นโรคเยอะสมัยเด็กๆนะครับไม่ได้แบบแรงอพอเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรปรับการกินเนี่ยมันก็ทําให้เราเนี่ยโอเคขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเซ็ตนี้เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยถามว่าทําไมจําเป็นมากๆเพราะว่าเราสูญเสียคอลลาเจนไปตลอดจะแม้แตตั้งแต่เราหลัง25หรือตั้งแต่เราเริ่มอายุมากขึ้นโดยเฉพาะการมีลูกหรือการแบบ อะไรต่างๆพวกนี้คอลลาเจนมันหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สาคัญก็คือปริมาณของคอลลาเจนที่เราต้องการในแต่ละวันก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องการคอลลาเจนวันหนึ่งเท่าไหร่เขาก็จะบอกว่าคอลลาเจนที่เราต้องการวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า5,000มิลลิกรัมแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น10,000มิลลิกรัมเนี่ยก็เป็นปริมาณที่เพียงพอเพราะฉะนั้นในชุดเซ็ตเนียหรือโปรของน้องเจนนี่เนี่ยเราก็อยากจะให้แบบได้ความทั้งความครบเนะ ครบทั้งน้ำสมุนไพรครบทั้งน้ำลลาเจนแล้วก็ความคุ้มค่าแต่มันดูไม่เหมาะกับถั่วข้างหลังเลยนะโอ้มันเหมาะนะมันเป็นสมุนไพรถั่วคือสมุนไพรมึงต้องใส่ชื่อมาขำป้อมนะมีชื่อมะขำป้อมไหมเดี๋ยววันหลังจะเตรียมให้ค่ะในน้ำอมฤตหนึ่งแถมหนึ่งมีโปรไหมคะหนึ่งแถมหนึ่งมีโปรไหมคือมันอันนี้ไม่ได้ไม่มีของเราเจนไม่ไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ อันก็คือซื้อน้ำอมฤตหนึ่งขวดได้คอรลาทีติดสิบขวดเอาโปรนี้ไปดีกว่าเพราะว่าครบเลยเธอจะได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็อมฤตตลอดว่าพี่อ้างผิวดีน้องดูใกล้ใดีว่าดีไหมอ่ะเออเด็กนะมีรูไหมรูขุมขนอ่ะดูใกล้ใกล้ไหมครับเราอ่ะเจนี่เจนี่เขาบอกว่าถ้าผิวดีจริงจับเนต้องเด้งจริงเหรอเพี่เด้งไหเด้งสู้ไหมสู้มือไห อ๋อชอบขายเลคุณนีจจำอะไรที่สู้มือบ่อยไหมครับโอ้ยชูบมากค่ะใช่เพราะว่าในเน็ตมาเขาบอกว่าแต่พี่อั้าไม่เคยผัดกันนะฮะใช่คือพี่อั้าแนะนำได้เลยค่ะว่าทานขวดใหญ่กับขวดเล็กเป็นยังไหนนะมันบอกว่าจริงๆแล้วมันมันช่วยเสริมกันทานอันเดียวก็ดีทานอันหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าทานคู่กันมันก็ยิ่งดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผิวของเราเนี่ยมันก็ต้องการ ดูแรงน้อยขึ้นมาัลนทีก็สางสี่อีบูทานคู่กันเนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมกันช่วยกันแล้วก็ต้องบอกว่าผิวของเราเนี่ยมันก็บางช่วงมันก็ดีนะใช่ไหมครับบางช่วงมันก็ไม่ดีขึ้นอยู่กับการดูแลพักผ่อนร่างกายแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเราก็ต้องเติมสารอาหารสำคัญเข้าไปกับร่างกายของเราทุกคนกดยืนยันด้วยนะเราเลยอีก3านาทีสุดท้ายแล้วนะเสียดายโปรนะต้องบอกว่าโปรนี้เป็นโปรที่ ครบแล้วก็คุ้มค่าได้ทั้งสองน้ำเลยนะครับแล้วก็มีในโปรน้องเจนนี่เท่านั้นนะครับอือไม่ใช่หรอคุไม่ใส่จริงไล้หรออ๋อทไมมันดูเข้าวินอ่ะคูมพอเสียบอกว่ามีจะดึงให้ในทยากทำนะบุมใส่ปนี่ไม่ได้ใส่จริงป่ะนี่อ๋ออย่าพอดเขาบอกว่าเมื่อกี้มันดูเข้าวินอ่ะเบาหวานทานได้ไหมคะทานได้ครับทานได้ดีเลยมันไม่หวานนะมีหลายคนที่ทานไปแล้วก็ไปตรวจแล้วมันลดลงกบอ แต่ก็ต้องบอกบางคนนะแต่ว่าภูเขาเนี่ยเขาก็มีงานวิชาการในต่างที่บอกเขามีส่วนช่วยในเรื่องของน้ําตาลด้วยนะครับเราไปกี่เซนแล้วครับนี่ตอนนี้ก็ใกล้กลกลหลักแสนแล้วค่ะต้องไปหลักแสนก<ช>่อนเพราะวาวันนั้นแค่เราไลฟ์ผ่านวิดีโอพอใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่วันนี้ไม่มีโปรแยกใช่ไหมคะไม<ว>่ได้ีโอเคอวันนี้เป็นโปรโครู่นะคะหนึ่งแถมสิบสองหล่อมากเลยค่ะพี่อ้ําดูแลตัวเองดีมากมพ่อยามก่อนก็าเป็นของพอ่อเอง ใช่กับเป็นของพี่เองครับไอดีย้ใช่ก็คือจริงๆเป็นแบรนด์ที่มันเริ่มมาจากตัวเราแล้วแหละอทิสก็คืออธิชาตินั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคือเราเริ่มมาตั้งแต่พัฒนาดูสูตรไปดูเรื่องของการดูแลเกษตรกรที่เริ่มปลูกมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็จนล่าสุดเราก็เอาทั้งขวดนี้ไปประกวดได้รับรางวัลที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อบ่งบอกว่า สมุนไพรไทยของเรานะครับกเกษตรกรไทยของเราเรามีของดีๆอยู่ในประเทศไทยของเราแต่ว่าเราต้องการให้ต่างชาติเขาได้รู้นอกจากนี้เพื่อ,อพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราทํามาจริงๆเนี่ยมันได้ผลจริงนะมันจับต้องได้นะครับและที่สาคัญคือมาเป็นรสชาติที่อร่อยด้วยคือกินได้ตลอดอแต่ว่าวันหนึ่งก็ห้ามเกิน2ช็อตละกันสําหรับน้ำอมฤตส่วนคอรา่าทิศได้วันละงทีขวด ก็วันละสองสามขวดก็ได้เลยครับได้เลยจริงๆบางคนก็จะดื่มอมฤตเพิ่มเหมือนเช่นในช่วงกลางวันใช่ไหมคเขาต้องการสดชื่นเขต้องการตื่นก็จะไปใส่กับน้ําเปล่าแล้วก็เพิ่มน้ําแข็งนิดนึงก็สดานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องบอกว่ามันจะมีอีกเคสหนึ่งหลายคนที่บางทีเขาดูแลที่บ้านใช่ไหมครับเขาก็จะมีเอ,อให้คุณผู้ชายที่บ้านถาเพราะว่ามันมีทั้งกระชายดํอกระชายขาวนะครับแล้วก็มีถังเช่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะครับ บางคนก็บอกว่าความเป็นชายมันเริ่มกลับคืนมานะครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าร่างกายคนเราอ่ะเวลาเราเครียดใช่ไหมสุขภาพมันก็จะไม่ดีระบบอะไรต่างๆมันก็จะมีผลตั้งเรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชายเองก็ต่างนะครับเดี๋ยวราคาโปรนี้ขออนุญาตให้เอ็กซ์คลูซีฟอีกร้อยเซตสุดท้ายนะได้ไม่กดคือไม่ได้แล้วคือด้วยความที่อเอบอกหน่อยอันนี้ใช่ไหมคะด้ยห้ไหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเลยนะยาวๆเลยนะแล้วก็อันนี้ได้ทั้งหมด12บสองข้ามีออยมีฮาลานนะคะมีฮาลานด้วยอิสลาทมลาลาทมา,ามนได้มีละไวกัน<ร>าาตีมีทุกอย่างนะคะมีคออ,อค่ะอนาน้ำอมฤริทานตอนไหนคะทานตอนเช้าในช่วงท้องว่างจะดีมากนะครับแล้วก็บางคนก็จะไปทานเพิ่มในช่วงกลางคืนเพราะว่าจะทําให้หลับได้ง่ายขึ้นนะครับ คือทุกคนต้องเชื่อเจนนะเพราะว่าเวลาเจนกับอ้๊มอยู่บ้านด้วยกันนะใช่ไหมใช่ครับบเออดอกนี่มันช่วยขายได้จริงใช่ไหมเนี่ยรู้สึกว่าออเดอร์มันจะมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงน่าจะกดยุกเลิกมที่ตัวอะไรกับนี่กระเจี๊ตะกกระเจี๊ตะกอนเหรอฮะแล้วตาอยู่ไหนนี่ ไหนลองดื่มสิครับลองดื่มให้พี่ดูนิดนึงดื่มนิดนึงดื่มยังไงครับร้อยเซตสุดท้ายอ่าลูกค้าขอร้อยเซตสุดท้ายนะนะครโปรจากสี่พันนะคะเหลือประมาณหนึ่งพันแปดร้อยกว่าโอ๊ยโอ้ยอ้ยแล้วมึงใส่เสื้อส้มทำไมอ่ะอ๋อก่อนอาทิตย์สีเดี๋ยวก่อนแนะนำเมื่อก่อนใส่อย่างอื่นไปใส่เกงในก่อนพี่ว่าเราเมือนข้าวินนะเล้งมาก กดด้วยนะคะอ๋อออเดอร์เราหมดหรือยังครับนี่ขออีกสัก50ออเดอร์ค่ะตัวเองได้ไหมคะได้สิครับจ่ายละท้าไมวันนี้สวยปกติมาดูแต่ในไลฟ์เห็นแต่แบบชุดนอนใช่ไหมครับอ๋อแต่งแบบนี้ทุกวันค่ะทุกวันเลยเหรอครับใช่ไม่ได้แบบว่าพิเศษเพื่อวันนี้วันเดียวอะไรไม่มีค่ะทุกวันให้ท่องเที่ยเท่าเทียมตัวเองอยู่ไม่ติดแล้ว่แล้วไปติดแล้วเรเอามาอยู่เท่าไหร่อะไรให้นายครับเอาแบบไม่อวยเลยนะ สามสิบเอ็ือก็ได้ลยาดมึงใส่หน้ากากยังพูดออกมาเลยนะเออเป็นหน้ากากที่มีเสียงนะครับสามสิบห้าสี่สิบหกอีกแล้วนะอีกแล้วนะอืออีกแล้วนะอีกแล้วคืออะไรอายุเท่าพ่อหนูฮะจริงเหรอแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ติดเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอายุแต่หน้าพี่คือยังสตาฟอยู่ที่สามสิบอ๋อ พ่ออายุเท่าไหร่ส6ี่สิบหกจริงเหรอแล้วคุณแม่ล่ะเท่ากันเลยเท่ากันเลยใช่ค่ะอ๋อบมอต้องแทนแทนเธียวแวในตัวแ้ต่งดาวที่เลี้ยงไว้ด้วยวัมนี้บูมจะมาช่วยพี่จริงใช่ไหมบูมช่วยนะข่ายอยู่ อ่ะขออีก20บ้านสุดท้ายหน่อยตอนนี้เราไปหลักแสนแล้วนะคะคนขายเของแบรนด์ไม่เลี่ยนเลยไม่มาขายของอะไรวันนี้ยังมาเยี่ยมเฉยๆนะเพราะว่าหลายคนที่เข้ามาก็แบบ ออเดอร์ลุนหลามไปแล้วใช่ไหมครับออเดอร์ล <Order loan S 1> uh ุนค่ะกดรอกดยืนยันค่ะตอนนี้ใส่รตระก้าไว้คือ1000บ้านบาทแต่ต้องรีบยืนยันนะคะเพราะว่าถ้าไม่ยืนยันเนี่ยราคามันจะเปลี่ยนเพราะว่าเซตนี้จริงๆคือ4 0 0 0บาทถ้าชอบสินค้าพรีเมียมสารสก,กัดเยอะทานแล้วเห็นผลจริงนะทำไมหนูกล้าคอนเฟิร์มพ่อเนี่ยหนูแบบกินจริงติดติดกันมาเลยตั้งแต่วันที่วิดีโอแล้วพี่บอกให้หนูกินหนูก็เชื่อผู้ชายหนูก็กินจนมาถึงวันนี้แล้วหนูรู้สึกว่าโอเคเราไลฟ์มาขนาดนี้ที่เราไม่โซมไม่เลิศเนี่ยเอ้ยไม่แบบไม่ ไม่ดูง่วงหน้าตาเราดูฉ่ำดูใสเนี่ยเราเป็นเพราะว่าเรากินทุกวันจริงๆแต่ว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้มาโอเวอร์ครีมก่อนเพราะว่าสุดท้ายมันต้องรอก,ก่อนด้วยตัวเองใช่ครับอันนี้ไม่ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแต่ว่าอยากกินเพราะว่าอยากให้พี่อ้ําชื่นชมจริงพีเ่เตยแล้วก็ตัววันนั้นบอกว่าจะแวะมาให้ให้น้องยิวได้ทานใช่ไหมคะยิวไหนนะคะอ๋อน้องยิวที่เป็นเพื่อนเราเพื่อนสนิทเราใช่ใช่ใช่ค่ะเพื่อนแบบอยู่้างบ้านกันเขาชอบผู้ชายอ๋อเขาชอบผู้ชายใช่ไหมเขาใส่ไวยทันที ใช่สายวายตันทีเลยครับมึงแอบหลับไปเนี่ยเขาถามเออบูงพี่ว่ามันดีเลยค่ะดีขนาดนั้นเลยเหรอเขาพึ่งค่ะเขอยืนย um ันอีกสักยี่สิบเซสคายนะคะลูกค้าขอย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะพี่อามโปรของเราก็คือหนึ่งนะคอมฤตของเรานะครับในขวดนี้นะครับแล้วก็มีอาทิตย์คลอติสของเราอีก2กล่องกล่องหนึ่ง6ขวดนะครับ2กล่องคือ12ขวดรวมขวดนี้เป็นอีกขวดหนึ่งเป็น13ขวด จ้าวปกติ4,850บาทนะครับวันนี้ซื้อเพียง1,890บาทอืมดีมากค่ะดีมากเลยจริงพี่ปากแดงขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่คอ้พิวเตอร์ใช่ไหมแบบคมพิเตอร์ไม่อย่าไปพูดสิคะต้องสดเจนนี่จะสิงร่างพี่อ้ําโอ้ยม่นี่ยังนั่งห่างกันอยู่เลยใช่นี่ห่างกันมากใช่ปกติคนมีระยะกันได้หนึ่ง ให้โอเคเดี๋ยวหนูพูดเลยแล้วลายนี่เราเลี้ยงสัตว์ได้เดือนหรอครับเลี้ยงสัตว์ค่ะว่าต้องพูดภาษาเถ้าทางสัตว์ที่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินค่ะเมื่อกี้เขากินอันนี้เขาไปอเมริกาไปเขาเป็นอย่างนี้เลยกินแล้วดีดดีดไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้อ่ะจิบออเดอร์สุดท้ายขอบคุณนะคะ ชิมจริๆานนี้เพิ่งเปเิดตัวเหรอคะไม่ค่ะทํามาดีกว่าแล้วแต่ว่าวัยรุ่นน่ะเขายังรู้สึกว่าแบบมันกินยากก็อย,ออยากเนี่ยอยากให้จันนี่บอกว่าแบบมันยากไหมมันเป็นน้าสมุนไพรอุ้ยออาจันนี่จะบอกเลยว่าเมื่อกี้พี่อ้ําป้อนนิดเดียวแต่หนูยังรู้สึกว่าหนูอยากกินอีกอคือแล้วหนูกระดกเข้าไปอ่ะคือแกมันอร่อยมากมันอร่อยมากมันคือรสเปรี้ยวนิดนึงพี่อ้ําบอก่อยสิว่าที่พี่อ้ําตั้งใจหรือว่าคือจันนี่นอนน้อยคืเนี่ยมาสําหรับคนที่พักคนน้อยทํางานเยอะต้องบอกหอูว่ามาแบบคือจริงจริงเวลาคนมา คือเราก็เห็นแล้วว่าออคนได้ยอดเยอะใช่ไหมจริงๆเรามาเนี่ยเราไม่ได้หวังยอดขนาดนั้นแต่ค่าได้ก็ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สําคัญก็คือว่าเราอยากจะมาเล่าให้ฟังมากกว่าว่าจริงๆแล้วตัวที่เราทํามาในตัวที่อาทิตสมฤทธิ์เนี่ยเขามีประโยชน์อย่างไรแล้วก็อยากให้น้องเจนนี่ได้ลองนะครับว่า <c oughs> ว่าอร่อยไหมแล้วก็อยากจะฝากให้ได้ทานเพราะว่าช่วงนี้น้องเจนนี่ต้องทํางานเยอะใช่ไหมครับต้องดูแลสุขภาพต้องเลี้ยงลูกอีกใช่ไหมคะลูกคนอื่นค่ะเขาฝากเอะยรเขาฝากเียะไว้ใช่ไหมไม่ใช่ลูกเราเนี่แล้วที่เราอุ้มมาเมื่อสักครู่ล่ะเพราะฉะนั้นเราลูกของเราจะแม่ตัวเองเรามีลูกด้วยกันแล้วนะเพราจำได้ทุกอบจริงแหละสอจริงแหละสอจริงแหละพี่อ้ําดูสิตัวเองดูสิตายแล้ว บูมบูมแต่ว่าสิ่งที่เข้ากล้องตอนนี้มันไม่ใช่แค่ขวดนะบูมอะไรไม่ใช่แค่ขวดนะดี่โเกียอะมาเให้ดูด้วยนิดนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้ใส่แบบข้างในใช่ไหมขายอยู่ขายอยู่่อแต่วันนี้ก็ขายแบบเกือบสองแสนบาทแล้วก็ถือว่าเยอะพิเอามืออาจริงๆนะคือเป็นีกหนสินค้าที่พรีเมียมของเจนมันเหมือนเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้หนูด้วยนะคะว่าเราไม่ได้มีแค่ของที่แบบว่าราคา ไม่เกินร้อยสองร้อยนะวันนี้ลูกค้าเคยขอหนูว่าขอสินค้าพีเมียมที่แบบว่าเกรดหลักพันมาวันนี้ได้ของพี่อ้ํามาก็คือแบบเอามาให้แล้วดีใจจังเลยค่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยจะเก็บไว้กินได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปทุกครั้งที่กินก็จะคิดถึงพี่นะฝากดูแลด้วยเดี๋ยวพี่จะส่งมาให้ทานที่บ้านเรื่อยๆเพราะว่าเราเป็นเวลาสุขภาพใช่ไหมครับได้ไม่ต้องส่งมาเกินทานด้วยเพื่อนที่ชื่อยิวอ่ะโอ้ได้เออเออได้ได้ได้เขาป็นยังไงเาโอเคขึ้นไหมได้ค่ะพอดีวันนี้เขาเพิ่เจอกับแฟนก็เลยไมม่ด้ีออนาาักกขบคคุณะ ทานง่ายอร่อยมากอันนี้คือคอนเฟิร์มค่ะวัยรุ่นต้องทานแกมันเลิศจริงๆคอนเฟิร์มครับวันนี้พี่มาช่วยไล์ต่อด้วยใช่ไหมใช่เพราะว่าเห็นน้องเจนนี่นี่ยช่วยไล์ให้กับทงบรนอื่นอื่นด้วยใช่ไหมครับใช่็้วการอุ้เสืเสื้อด้วยหรอเธอพี่อ้ําจะช่วย